สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องสุขุทุกคน เอา
วันนี้น้องไปจะมากินตำงูใส่ตีนไก่ด้วยค่ะพี่น้อง
วันนี้ก็สิพามากิน ตำอะไร ตำเล็บมือนางครับพี่น้อง นี่ครับ
นี่ผมจะกินให้เพื่อน
ก็มีผัก
ผักทั่วผักขา
ขาบอก ก็มะละครับ
มาลานี่กระส่วนถ้วยของลุง
ตอนนี้ของกันปันบ่
อันนี้ของไอ้ปันครับอันนี้ก็ของลุงกินด้วยค้รับ
โอ ย
แยกจานด้วยครับ
มาพี่น้องมากินน้ำกันครับ
เด้อหนึ่งสองสาม
แซ่บกันพี่น้องแซ่บ
นี่พี่น้องมีแต่ตอนใหญ่ๆ
เป็นพี่น้องนี่ติ ปัน เอายาวครับจันครับ
พี่น้องไปกินเลย
เมือง ตีนไก่ ที่เป็นยังไงบ้าง
อยากรู้บ่ครับพี่น้อง ไปซื้อมาจากตลาดแล้วครับ
ไข่ได้พี่น้อง
พี่น้อง แสบปากอยู่บ่ครับ ต้องแสบปากหลายครับ
ตำแบบบ่กระดูกออกเลยพี่น้อง ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อค่ายกระดูกก่อน
พี่น้องก็จะสอนเนี่ย นี่เห็นบ่พี่น้องครับ
หามาใส่ก่อน
พี่น้องครับ ใครเคยกินคือผมอยู่บ่ครับ
คักอยู่พี่น้องคักอยู่คักอยู่
ของขออนุญาตให้ปะ
ผักขาเฮาพี่น้อง
เลิกเถอะมากเลย ครับ
แซ่บอยู่ครับ
แซ่บครับ เนื้อนุ่มดีได้พี่น้องครับ
ปุ่นพี่น้องเบิ้ง
อุ้ยกระดูก พี่น้องกระดูก
มาพี่น้องมา จวดเหมือนกันพี่น้อง
นี่กระดูกพี่น้องอย่าลืมเอาทิ้งด้วยค่ะไผกินกะ แห้งคอด้วยค่ะกะแห้งคอ
ไปถามที่ครับ เหมือนลองมาลามก่อน
เป็นจั่งใดแน่ลุง
ตรวจได้
แซ่บบ่
แซ่บครับ
เผ็ดหลายพี่น้อง แต่น่าก็จวดอยู่เด้อครับ กระดูกแห้งครับผม
ใส่กับผักสุภาพเบิ่ง ผักขาพี่น้องเกลื่อนผักสุภาพ
เนื้อนุ่มหลายพี่น้องครับถ้าเอามันตำเนื้อนุ่มแรง แบบว่าเลยครับพี่น้อง
เอ้ายังมายังหน่อยเบิ่ง นี่พี่น้องเห็นเลยครับ เผ็ดอยู่บ่ของตัว
เผ็ด ค่ะพี่น้อง แซ่บที่สุด พี่น้องครับมันเป็นเนื้อด้วยครับแต่กระดูก แต่ตอนใหญ่โพดโพด
เอาแบบเป็นตีนเลยพี่น้อง
นี่เอาบอกพี่ออกเลย
ยากเนี่ย ยากมันร้อนกระลวก จ้าครับพี่น้อง ลองเบิ่ง
ผมเผ็ดหลายพี่น้องครับ
น้ำนี่ครับ
นี่พี่น้องเตรียมหนังเรียบร้อยแล้วครับ โอ้เจ็บแขวได้พี่น้อง ดึงออกมือคืนนะครับ นะ นะ ตัวนี้กระดูกใหญ่หลายเด้อครับ ดูแลปากผมครับ
มาพี่น้องมา เดี๋ยวแถมกันครับ ใส่ผักสู้ผัก เฮ็ดคือเพิ่นเบิ่งกันน่ะ
น้องเฮ็ดได้เหรอครับ
เดี๋ยวไปนอกบ้านเนาะพี่น้อง <laughs> แขกมายามพี่น้องเลย ยังรถมา
อันนี้กันนะครับ
มาพี่น้องมา แซ่บๆเหมือนกันครับ
แขกมายามครับ
มาแห้งแซ่บ กินหากิน
บ๊ายบายพี่น้องครับ
กินพี่น้องเบิ่ง
เตะมากวนได้เลยครับ
ข้าวคือพี่น้อง จวดได้ เผ็ดจังหน่อยพี่น้องเอ้ย อ่ะหำกินหำเฮา
ก็อยู่ที่ปลาข้าวพี่น้อง ได้แล้วพี่น้องครับ
ตำเล็บมือนางพี่น้อง อยากเฮิงน่ะ เลยลองจัดเบิ่ง
น่ากลัวนะครับพี่น้อง
ใส่ก็พักสุภาพ ข้าคือกันเว้ย จังมื้อเดียวมาห้อยเธอเดียว มาก้อยสู่พี่น้องเบิ่ง กินสู่พี่น้อง ร้านกับเพชรพอร้านพี่น้องเอ้ย <laughs> เพชรบ่ครับ ครับครับครับ นะบอกพี่น้องที่คือดิตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะ
อ่ะแล้ว
ขอฝากช่องนำเด้อพี่น้องเด้อช่องหยังหำ
ลุงหลานชาแนล ลุงหลานชาแนลค่ะอย่าลืมกดติดตามคอมเมนต์กดลิงก์ให้ผมด้วยเด้อครับ
เนาะทำก็ทั้งกันพี่น้อง อย่าลืมกดติดตามกดซับสไครบ์ ให้นำมีแล้วครับเด้อจะเป็นกำลังใจสร้างคลิปต่อไป ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ
บาย
สวัสดีครับ